สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดใบตองยอมพูดแล้วสาเหตุที่แท้จริงเลิกครูรักจากกรณีหลวงพี่กาโตะที่ได้สึกเรียบร้อยแล้วหลังจากมีประเด็นมีความสัมพันธ์กับสีกาตองจนต่อมาทั้งคู่ได้ออกมายอมรับว่าได้กระทำจริงตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นทั้งนี้ใบตองได้เปิดใจครั้งแรกเผยถึงสาเหตุที่ต้องเลิกกับครูรักนักแสดงรุ่นใหญ่อดีตคนรักเก่าที่เคยคบกันได้เพียง 2-3 เดือนหลังถูกชาวโซเชียลค้นประวัติในอดีตก่อนจะมาเป็นข่าวกับอดีตพระกาโตะโดยระบุว่ายอมรับว่าคบกับครูรักจริงสาเหตุที่เลิกก็เพราะมีหลายปัจจัยด้วยวัยที่ต่างกันความคิดไม่ตรงกันและต่างคนต่างเก็บไม่พูดพอไม่พูดก็ปังเลิกกันเลยคบกันได้3 เดือนเลิกแต่เราถอยสถานะออกมาได้3 ปีแล้วคิดว่าดีกว่าเป็นแบบนี้ดีกว่าครูรักเป็นกำลังใจที่ดีถ้ามีปัญหาอะไรยังปรึกษาได้ทุกเรื่องจริงๆตองยังเคารพครูรักอยู่เสมอถ้ามีอะไรตองก็จะโทรหาครูรักเข้าใจเรายังเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันดีกันมากๆด้วยขอบคุณครูรักที่คอย support ตองตลอดต้องขอบคุณพี่ที่ยังอยู่ข้างกันสำหรับตองคงเป็นกรรมของตองนี้แหละที่มาเจอเรื่องนี้ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ